ทำงานงกๆนะเพื่อให้อีกคนหนึ่งสบาย แต่สุดท้ายเขาไปมีคนอื่น มันคือเรื่องจริงนะที่เกิดขึ้นมาในสังคมไทยนะคะ แล้วก็มันเป็นกับหลาย ๆ ครอบครัวที่เป็นแบบนี้คือ อีกคนหนึ่งนะขยันทำมาหากินมากเลย เพื่อหวังว่าการที่มีเงินเยอะ ๆ นะคะ มันจะสามารถทำให้อีกคนหนึ่งเนี่ยรักและก็ชอบ แล้วก็มีเขาคนเดียวนะคะ หลาย ๆ คนนะก็มีลูกแล้วด้วยนะคะ แล้วก็คิดว่าการทำงานเยอะ ๆ แล้วก็มีเงินเยอะ ๆ เนี่ยมันจะทำให้ครอบครัวสบายขึ้น ใช่ มันทำให้ครอบครัวสบายขึ้นจริง ๆ ค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้บ่งบอกว่าคุณกับแฟนคุณเนี่ยมันจะสามารถอยู่กันได้อย่างยาวนาน เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าในเรื่องของความรักอะมันไม่ใช้แค่เรื่องเงินอย่างเดียวไง แต่มันใช้ในเรื่องของเวลาด้วยถูกไหมคะ เวลาในการที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนาะ เวลาในการสานความสัมพันธ์กัน เวลาในการทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้นะ การที่คุณเองอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตครอบครัว แต่มัวแต่ทำงานอย่างเดียว ส่งเงินให้กับอีกคนหนึ่งอย่างเดียว มันมีโอกาสสูงมากค่ะ ที่ทำให้ความรักของคุณนะคะ มันไม่ราบรื่น เพราะมันไม่ได้เกิดการแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ มันไม่มีกิจกรรมร่วมกัน มันไม่มีการสานความสัมพันธ์กันนะคุณเข้าใจปะมันแค่ใช้เงินเข้ามาเพื่อทำให้อีกคนหนึ่งรู้สึกสบายอ่ะ มันเป็นเพียงแค่ผิวเผินนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้แบบเขาเรียกอะไร มันไม่ได้มาจากใจจริง มันไม่เหมือนกับการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจริง ๆ ที่ต้องตัดสินใจร่วมกัน ที่ต้องคุยกันทุกวัน ที่ต้องแก้ปัญหาด้วยกันทุกวันมีทุกข์มีสุขร่วมกันทุกวัน ต้องคุยกัน ต้องแชร์กันน่ะ มันไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อย่าเข้าใจผิดว่าการที่คุณทำงานงกๆๆนะคะ อีกคนนึงอ่ะเขาจะจงรักภักดีกับคุณนะคะ เพราะคุณทำงานให้เขาสบาย แต่เขาสามารถไปมีคนใหม่ได้ ทำไมเขาถึงต้องไปมีคนใหม่ เพราะคนใหม่อีกคนนึงเขาสามารถดูแลในเรื่องของความรู้สึก ดูแลในเรื่องของใจ แล้วก็มีเวลาในการที่จะทำให้เขามีความสุขได้ ในขณะที่คุณดูแลในเรื่องของอำนวยความสะดวกในเรื่องของเงิน เห็นปะนะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเป็นในเรื่องของจิตสำนึกค่ะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของ การผิดชอบชั่วดีนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกแบบนี้ก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณรู้ว่านะคะ คุณเป็นคนดูแลค่าใช้จ่ายทุกอย่าง แต่อีกคนหนึ่งไปมีคนอื่นนะคะ คุณไม่สามารถไปบังคับเขาได้อะคุณเข้าใจปะนะคะ แต่สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือว่าในเมื่อคุณเองใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ คุณก็ต้องคุยกัน และยิ่งถ้าเกิดว่าคุณแยกทางกันแล้วด้วย คุณก็ต้องมีความชัดเจนนะคะ คุณรับได้ไหมล่ะกับการที่คุณเองต้องส่งเงินให้เขาต้องดูแลเขา ต้องดูแลลูก ต้องดูแลครอบครัว แต่เขาเองไม่ได้หยุดอยู่ที่คุณนะคะเขาไม่ได้อยากที่มีคุณอยู่คนเดียวคุณรับได้ไหม ถ้าเกิดคุณรับไม่ได้ คุณก็ต้องชัดเจนในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ ที่คุณจะต้องดูแลลูก คุณก็ต้องชัดเจนนะคะการเลี้ยงดูลูกว่าคุณจะต้องใช้จ่ายให้ลูกเดือนหนึ่งเท่าไหร่แบบนั้นนะคะ แต่คุณก็เหมือนกับ ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับ แฟนของคุณแล้วว่าก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเมียของคุณแล้วว่าคุณเข้าใจปะแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากรักษาเขาไว้หรือว่าคุณต้องการที่จะแบบให้ชีวิตของคุณเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตพ่อแม่ลูกเหมือนเดิม มันก็ต้องมีการคุยกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของชีวิตคู่หรือว่าในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่มันเกิดจากการที่คุณเลือกค่ะนะคุณเลือกยังไงในเมื่อเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาแล้วคุณเลือกยังไง คุณเลือกในการที่คุณจะยอมรับมัน หรือคุณเลือกในการที่คุณจะตัดนะคะ แล้วคุณก็ไปใช้ชีวิตของคุณไปเริ่มต้นใหม่ของคุณ หรือคุณจะอยู่คนเดียวก็ได้ แต่ที่แน่ๆคือว่าคุณต้องไม่ทิ้งลูกแค่นั้นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของผู้หญิงเอง หรือว่าผู้ชายเองนะคะ ที่เขาไปมีคนอื่น มันก็เป็นเรื่องของเขาที่เขาจะไปมีคนอื่น ถ้าเกิดเขารู้สึกว่าเขาไปมีคนอื่นแล้วมันดีกว่าคุณ คุณก็ต้องปล่อยเขาไป มันก็เป็นแค่นี้ค่ะ คุณไม่สามารถบังคับให้ใครเขามาอยู่กับคุณหรือว่าไม่อยู่กับคุณนะคะ แต่คุณสามารถที่จะรู้ได้ว่าชีวิตของคุณนะคุณต้องการอะไรนะคะ ตอนนี้มีในส่วนของคอมเมนต์นะคะ หรือว่ามีในส่วนของ inbox เข้ามาแบบเยอะมากๆเลยกับไอ้เรื่องแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปถามอีกคนหนึ่งที่เขาทำผิดกับคุณหรอกค่ะว่าทำไมมันถึงเกิดเป็นแบบนี้นู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นนะคะ คุณถามได้เพื่อเป็นการปรับความเข้าใจกันนะคะ แต่ว่าสุดท้ายคุณก็ต้องรู้ว่าอ๋อเรื่องเงินอย่างเดียวที่คุณทำงกๆมันไม่สามารถที่จะยื้อเขากับคุณ หรือว่ามันไม่สามารถที่ทำให้เขากับคุณอยู่กันตลอดรอดฝั่งได้ เพราะว่าในเรื่องของความรักน่ะมันไม่ได้ใช้แค่เงินอย่างเดียวค่ะ เงินมันเป็นส่วนสำคัญมากนะคะ แต่มันไม่ได้ใช้เงินอย่างเดียวค่ะ มันใช้ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกด้วยนะคะ มันมีในเรื่องของกิจกรรม มันมีในเรื่องของการแก้ปัญหาร่วมกัน มันมีในเรื่องของ เขาเรียกอะไรนะ การเห็นอกเห็นใจกัน การสนับสนุนกัน และมันเป็นในเรื่องของจิตสำนึกด้วย อันเนี้ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นนิสัยส่วนตัวของแต่ละคนคนนั้นนะคะ ถ้าเขาเลือกแล้วว่าเขาจะเป็นคนแบบนั้น คุณก็ต้องเลือกว่าคุณจะรับแบบนั้นหรือเปล่า ถ้าเกิดคุณรับไม่ได้ คุณก็แค่จบแล้วพาตัวเองออกมา แล้วก็เริ่มต้นใหม่ชีวิตมันมีแค่นี้อย่าไปยึดติดอะไรมากมายนะ คุณก็คิดซะว่าทำในสิ่งที่คุณเองคิดว่ามันถูกต้อง ทำในสิ่งที่คุณเองคิดว่าทำแล้วมันมีความสุข โอเคเปล่า ยึดที่ความสุขของตัวเองเป็นหลัก แล้วก็อย่าไปยึดติดนะคะ กับใครคนใดคนหนึ่งกับตัวเองว่าเขาเป็นแฟนเราเขาต้องอยู่กับเราตลอดทั้งชีวิต เขาเป็นสามีภรรยาเราเขาก็ต้องอยู่กับเราตลอดทั้งชีวิต เราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการ อย่าลืมคำนี้นะ และเราเองนะคะก็จะต้องดูแลตัวเอง 100% อยู่บนโลกนี้ได้อย่างมีความสุขนะคะ คนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตของเรา เขาก็แค่เป็นคนที่มีทัศนคติเดียวกันกับเรา หรือว่ามีไลฟ์สไตล์เดียวกันกับเรา และอยากที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเพื่อที่จะให้เกิดความสุขนะคะที่มันมากกว่านั้นต่างคนต่างเติมเต็มซึ่งกันและกันมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าเราเองเป็นคนเติม แต่เขาเองเป็นคนที่แบบไม่มีอะไรเลย ไม่เติมเลยนะคะ แบบเนี้ยมันก็ไม่โอเคถูกไหมคะเพราะนั้นเรื่องเนี้ยก็ฝากไว้ด้วยนะคะคุณสามารถตัดสินใจเองได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องไปถามใครเอาความรู้สึกของคุณเป็นหลักว่าคุณจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ ถ้าคุณจะจบคุณก็ต้องเคลียร์ในเรื่องของลูกให้ดีค่ะ ว่าคุณจะต้องดูแลลูกอะไรยังไงบ้างนะคะ และถ้าเกิดคนที่ทำผิดไปมีคนอื่นนะคะ คุณก็ต้องมีจิตสำนึกที่ดีค่ะ ว่าคุณไม่สามารถที่จะคบใครได้ทั้ง 2-3 คนค่ะ คุณต้องเลือกว่าคุณจะคบใครค่ะ โอเคไหมคะเพราะไม่งั้นนะชีวิตของคุณมันก็จะอีรุงตุงนางและคุณเกิดมาทำไมบนโลกใบนี้ คุณเกิดมาเพื่อสร้างความสับสนให้กับตัวคุณเองเหรอมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมโอเค เป็นกำลังใจให้กับคนทุกๆคนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้ผู้หญิงทุกคนไม่สามารถก้าวผ่านปัญหาชีวิตของตัวเองไปได้นะคะ แนะนำไปเรียนคอร์สนี้ค่ะ เป็นผู้หญิงรักตัวเองนะคะ คอร์สผู้หญิงรักตัวเองนะคะเป็นคอร์สแบบว่าที่ทำให้คุณสามารถก้าวผ่านในปัญหาอุปสรรคชีวิตของคุณไปได้นะคะสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ